สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่า พี่น้องจ๋า เข้าป่าอีกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย เห็ดค่ะ มื้อนี้เก็บเห็ด ดอกใหญ่ ดอกสวย อุ้ย ตัดตีนมันไว้หน่อย เก็บเองถ่ายเองเด้อค่ะ เว้าเอง บางเทื่ออาจสิเว้าหลายแหน่ แต่ก็ต้องเว้า <laughs> ย้านเขาว่ามันเงียบโพด นั่นอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดออก พิกัดที่หนุ่ยอยู่กะหม่องเก่าๆล่ะค่ะ ไปไสไกลไม่ได้ หนุ่ยอยู่บ้านผือเด้อค่ะ เห็ดที่เก็บนี่ก็เก็บอยู่บ้านผือ ป่าใดดงใดกะลองหาเบิ่งเอา ออกทุกป่าล่ะค่ะ ออกน้อยออกหลาย ความพยายามพี่น้อง อุ้ย พุ้น พุ้น หนึ่งไข่ อุ้ย กำลังหัวแต่ขึ้น เข้าแถวอยู่พุ้น แถวอยู่พุ้น เดี๋ยว ใจเย็นๆ ยายมึงมุมพุ้นยังพุ้น มุมพุ้น มื้อนี้เข้าดงเข้าป่ากับยายสุเพียรคือเก่าเด้อพี่น้อง ใจเย็นๆหน่อย บ่ต้องตื่นแต้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย กะม่วนจั่งซี้ล่ะค่ะ การหาเห็ด เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน หนึ่งไข่ มื้อนี้เอามีดมาอยู่เด้อค่ะ เมื่อวานนี้บ่ได้เอามา ลูกน้อยมัน คือเก่า ไข่นี่แล้วก็อยู่คนเดียวพี่น้อง อยู่คนเดียวก็บ่เป็นหยัง มา มาเด้อ โอ้ย ไข่บักใหญ่เลยค่ะ ค่ะพี่น้อง คืองามแท้ นี่นะ อีกแล้ว อีกแล้วพี่น้อง นี่ หนึ่งดอก แล้วก็อีกดอกหนึ่ง อู้ ถ้าบ่แนมดีๆนี่บ่ฮู้เด้อ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง งาม พ้ออีกแล้วไข่หนึ่ง อู้ กำลังหัวแต่เกิดอีกไข่หนึ่งยะ เอาไข่ใหญ่ไปก่อน เนาะ งามแท้ ออกจากดงใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นการลุยเห็ดเผาะ ใส่ถุงมือเรียบร้อย แล้วก็เห็นเรียบร้อย นี่ สองไข่ พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ เอาไปแกง แซ่บคัก หนึ่งไข่ สองไข่ โกโก้เลย โอ้ เน่าติน่ะ เน่า
ที่รถล่มติ
อุดใด
โอ้ย จะไข่ไหม
ดงมาพี้เลยพี่น้อง นี่ไข่หนึ่ง ไข่บักใหญ่ ดอกมันเริ่มใหญ่เลยเด้อพี่น้อง นี่คือหม่องที่หนุ่ยมาเคลียร์ตั้งแต่แรกๆ มากับพ่อใหญ่จัดเปิดอีกรอบหนึ่ง เริ่มขึ้นหลาย เออ น้ำพี่น้อง น้ำ หนึ่งไข่ ใส่กล่องหลายกะ ย่านคนเฒ่าเวียนหน้า อุ้ย ไข่นี่เป็นแนวใดนี่ เน่า อันว่าเป็นหยังคือบ่ให้สราวุธถ่ายให้ เพิ่นมีงานประจำเด้อพี่น้อง เพิ่นมีงาน เพิ่นบ่ได้มาถ่ายคลิปนำหนุ่ยปานใด เพิ่นสิมาก็ต่อเมื่อเพิ่นบ่มีงาน ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดงานหยัง เพิ่นเฮ็ดก่อสร้างเด้อค่ะ เหมาก่อสร้าง เหมากับทีมงานเพิ่น ก็เลยมานำหนุ่ยบ่ได้ บ่เป็นหยังค่ะ หนุ่ยก็ถ่ายคนเดียวได้ แบ่งกันทำมาหากิน มื้อนี้เงินหายากเลยพี่น้องเนาะ หายาก อีกไข่หนึ่ง มันก็พอมีให้เคลียร์อยู่เลยนี่ อันนี้มันก็มาเอาขี้เก่าเขาคือเก่าแหละ บ่มีขี้ใหม่เฮาจักเทื่อ พอได้กินได้อยากอยู่ครับ เมื่อวานก็พอได้ขายเด้อพี่น้อง ไข่ใหญ่ดีอยู่ เคลียร์ยายเคลียร์ โอ้ ให้ยาโซ่เนี่ย โอ้ เต็มมือ เขาดงใหญ่วังหนึ่งนี่ ยายสุเพียรบ่ได้เฮ็ดพอดอกเด้อพี่น้อง
อย่าเว้าบาปคนโต
<laughs> นี่เขาแปลงเถาๆ มาดอกหนึ่ง แล้วก็ไปใจมันรักเราอะ แม่นเบิดเลย รังอ่อนๆ สามหน่วย พรวนดิน ก็เห็นบ่นี่ กล้องเอาอยู่นี่ อุ้ย เห็ด เห็ดด้วยยาย เห็ด นั่น อีกดอกหนึ่งนี่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ อู้ เฒ่า อู้ เฒ่า นี่ บ่ทันเฒ่า นี่ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี่ นี่ โอ้ย อุ้ย เอาสิ เอาสิ ท่านผู้ชม นี่ไง แล้วก็นี่ไง แล้วก็นี่ไง อุ้ย โห ไข่เล็กก็มี แล้วก็นี่ โห โอ้ สุดยอด ยายสุเพียรว่าได้หลายไข่ ไผ
กล้วยเขาได้เห็นนี่
อู้ เบิดละติ หาใหม่ หาใหม่ เว้าดังบ่ได้ เว้าดังบ่ได้ ว้า เห็นบักหอยก็ว่าแต่เห็ดเผาะ แนมไปอีกจักหน่อย กะแม่นเห็ดเผาะ อยากเปิดให้มึงเด้อพี่น้อง นี่ หนึ่ง เป็นจุ่มเลย เห็นไหม เห็นบ่ หนึ่งไข่ สองไข่ เออ เออ เดี๋ยวไปยาย อู้ มื้อนี้ยายเราเก็บเห็ดม่วนพี่น้อง อุ้ย ทางในอีก ทางในอีก นี่ เรียกว่าในป่าอันนี้ออกแล้วได้นี่
เออ
ป่าหน่อยเนาะ
หน่อยเนาะ
เออ เคลียร์เท่าใดยังเห็น อ้าว ปรับพื้นที่ก่อน สองไข่ สามไข่ เอ้า คืออยู่เลิกมานี่ อยู่เลิกแน่อยู่ได้ยาย เบิด นี่พี่น้อง เคลียร์ขึ้นมาผงดง ผงดงเลย สิเก็บให้มึง เฮ้ย ยามเคลียร์ก็บ่ได้ถ่ายปานใด บ่คิดว่ามันสิได้ ก็เลยบ่ถ่าย ผลปรากฏว่าผัดได้ <laughs> ซั่นว่า เต็มมือเลย ทุกพื้นที่ มีแต่เห็ดเผาะ นี่ ลองเคลียร์ลงเล่นๆ นะ นี่ สี่ไข่ล่ะ อันนี้บักหอย เอาออก แต่สิบ่มี โอ้ย พี้เด้ พี้เด้ หน่วยละ เริ่มขาดอีหลีวะ บ่ต้องไปหาเอาในภู ก็พอได้กินอยู่ครับ มือตำกล่องเนี่ยก็อภัยให้สาวนุ้ยแหน่เด้อพี่น้อง เห็ดงูปลาป่าไปพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เห็นบ่ ไข่กำลังอ่อนๆ เลย สุเพียแล้วสู่ตายอีหลีพี่น้อง เคลียร์นี่เคลียร์ดีคัก เอาว่าได้พาเคลียร์ ถือว่าผลประกอบการเฮาได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งไตไก่ เห็ดเขาไข่ ถือว่าดีเยี่ยมอยู่ค่ะ แต่ว่ามึงว่าเฮาสิขายได้จักบาทมื้อนี้ <laughs> เมื่อวานนี้ได้แกงกินเองแล้ว โอ้ย สุดยอด สุดยอดของเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย จะแม่นมันแซ่บ มื้อนี้ก็ถึงเวลาเฮาจำหน่ายแล้วพี่น้อง เห็ดเผาะ แต่สิจำหน่ายไกลบ้านค่ะ ออนไลน์อย่าเพิ่งสั่งมาเด้อ มันหาของได้น้อยอยู่ <laughs> หมูจักเม็ดจักเมื่อย เกิดเป็นมือเคลียร์แต่ขี้ดิน <laughs> เหลืออีกหลายต้นหลายไม้อยู่พี่น้อง อันนี้ปรากฏว่าเป็นไม้ที่ประมาณไม้ที่สี่ สิตายละ ระโงกหิน ระโงกหิน ใครกินบ้าง ระโงกอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย หัวจะขึ้นเป็นไข่ สวยๆ เลยจ้า ข้างในอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ย เป็นเห็ดปวกไงนะ เนาะ ฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เรียบร้อย นี่คือเห็ดเผาะที่เคลียร์มื้อนี้นะคะ แล้วก็ นี่ก็คืออีกเห็ดหนึ่งที่เก็บได้ สิจบลงส่ำนี่ล่ะค่ะ จบลงหม่องนั่งล้างเห็ดนี่ล่ะ พ้อกันใหม่มื้ออื่นค่ะ คลิปหน้า ถ้าจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์คุยกันเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ